แม่งตรงข้ามกับ trader นะ trader จะบอกว่าคุณหุ้นที่ซื้อต้องมี volume คุณได้ออกได้ แต่เราไม่ได้อยาก เราไม่อยากแบบกำไรแค่ trader อะเราอยากกำไรแบบ value investor เราอยากได้สิบเด้งยี่สิบเด้งคือฟังดูเหมือนเล่นการพนันนะแต่ไม่ใช่เนาะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นวิธีคิดการลงทุนแบบหนึ่งที่จริงๆแล้วก็ก็ทำผลตอบแทนได้ดีมากๆนะครับ
โอกาสสุดท้ายพลาดไม่ได้กับคอร์ส เอฟ บี ไอ ปี สิบ ถ้าอยากเห็นโอกาสก่อนใคร คอร์สนี้แหละคือโอกาสของคุณ สอนโดย ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Trinity วัฒนาจำกัดมหาชน ที่จะมาพาคุณไขรหัสความเชื่อมโยงของเศรษฐกิจมหภาคสู่ผลกำไรขาดทุน เจาะลึกคุณค่าที่แท้จริงของหุ้น มองอนาคตตลาดปี สองพันยี่สิบหก พัฒนาทักษะในการหามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท และจะพาคุณยกระดับทักษะนักลงทุน สู่การตัดสินใจที่แม่นยำ ห้ามพลาด เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น อบรมวันที่ สิบหก และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
ตอนแพงแล้วขายตอนถูกเพราะอะไรครับ ตอนแพงเป็นไงตอนแพงข่าวข่าวดีข่าวดี ตอนถูกข่าวร้าย ตอนแพงเหมือนวันนี้ ตอนแพงก็อะไรแพงบ้างอะวันนี้อะบิตคอยน์วันนี้ก็แพงวันนี้บิตคอยน์แพง มันมีแต่ข่าวดี มันมีทรัมป์มีอะไรทุกอย่าง support หมดเลย มันเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ต้องซื้อนะครับดังนั้นถามว่าคุณซื้อตอนแพงเพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่าง support จริงมีแขกคนหนึ่งที่จริงๆผมก็เคยคุยเขานะ คุณเคยเจอพี่ชัยจวลาไหมเออผมเจอเขาตั้งแต่เขาเริ่มรู้สึกเคยมาอาจารย์วีน่าจะเคยเชิญมาสอนมาทั้งรุ่นไหมครับอาจารย์ ผมไม่เคยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยผมผมชอบเขานะ แต่แต่ไม่ได้ชอบทุกอย่างนะ คือคือเหมือนว่าชอบในความแบบว่า ถ้าถ้าเราพูดอะไรบอกโอ้คุณผิดแล้วโอ้โหแม่งเก่งเว้ยมันเดินปั๊บแม่งรู้เลยกูผิด เออเพราะส่วนใหญ่มันผิดไงถ้าคุณเป็นนักลงทุนคุณเดินมาคุณคิดงี้คุณคุณคุณเดาเลยแม่งคิดผิดนะครับดังนั้นไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ fundamental ที่โอ้ผมว่าเขาแม่งเจ๋งว่ะใครไปเจอเขาไม่ใช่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 ผมโอ้ยเฮียกูไม่อยากคุยกับมึงแล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมคนชอบซื้อตอนแพงตอนถูกทำไมคนไม่ซื้อครับเพราะอะไรเพราะมันน่ากลัวแต่ถามว่าถ้าเรามองกลับอะตอนถูกมีมีมีเครื่องมืออะไรไหมที่ช่วยให้เราซื้อได้มีไหม หรือมีเพียงความเชื่อเท่านั้นที่ทำให้ซื้อหุ้นนี้ได้ ไม่ใช่มีมีอ่ะ fundamental อะไรที่ทำให้คุณซื้อได้ ตอนตอนถูกอ่ะ ปันผลก็ได้ปะปันผลกำไรของบริษัทยังมี ใช่ไหมถ้าเชิงเทคนิคได้ไหม อาร์ เอส ไอ อยู่ข้างล่าง volume ไม่มี เออ เรื่อง volume สำคัญมากเลย ควรซื้อตอน volume เยอะหรือ volume น้อย แล้วเราจะไม่ค่อยซวย ควรซื้อตอนไหนครับ ตอน volume น้อยๆแม่งตรงข้ามกับ trader นะ trader จะบอกว่าคุณหุ้นที่ซื้อต้องมี volume คุณได้ออกได้ แต่เราไม่ได้อยาก เราไม่อยากแบบกำไรแค่ trader อะเราอยากกำไรแบบ value investor เราอยากได้สิบเด้งยี่สิบเด้ง คือฟังดูเหมือนเล่นการพนันนะ แต่ไม่ใช่เนาะมันเป็นเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นวิธีคิดการลงทุนแบบหนึ่งที่จริงๆแล้วก็ก็ทำผลตอบแทนได้ดีมากๆนะครับอ่ะข้อที่สองจุดต่ำสุดตลาดหุ้นมีลักษณะยังไงครับ จุดต่ำสุดของตลาดหุ้น มีลักษณะไงครับ ใช่เมื่อกี้ข่าวร้ายแล้วเนาะ fundamental ก็ไม่ค่อยดี ถูกไหมอย่างปัจจุบันเนาะดูไม่มีอนาคตเลย technical อาร์ เอส ไอ วันนี้อยู่ไหนครับเปิดให้ดูเลย ชัดๆชัดๆอ่าวันนี้ถ้าดู SET เนาะ SET SET เป็นไงบ้าง จริงๆผมชอบดูทุกตลาดเลยนะ แล้วก็มาจับว่า cycle จริงๆจริงๆ นี่คือ Elliott Wave เลยนะ Elliott Wave คืออะไรก็หนึ่งสองสาม wave ใหญ่สี่ sideway ห้า A B C จบ เออ แต่ไม่สำคัญ ผมต้องการหาหนึ่งใช่ไหมหาห้าแล้วก็หา C หนึ่งห้า C นะครับห้าอยู่ตรงไหนห้าจะอยู่สวนทางกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ดูตรงเนี้ย อาร์ เอส ไอ peak เนี่ยนะครับ แต่ห้ามักจะอยู่ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไม่ไหวแล้ว แต่ราคาดันสวนทางขึ้นไป ตรงนี้คือ divergent สังเกตไหมเป็น divergent แปลว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีการเทขายครั้งใหญ่ อาจจะไม่เกิดทุกครั้งนะ แต่มันเป็นสัญญาณที่เริ่มน่ากลัว อย่างเงี้ยคุณดูรอบนี้นะ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดรนิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
แถวแถวตรงเนี้ยสี่กับตรงเนี้ยยอดของมันเนี่ยต่างกันไหม ต่างตรงนี้เป็นไง มันย่อลง เนี่ย เนี่ย แต่ตรงนี้เป็นไงสูงขึ้น divergent ไหม divergent เราเชื่อไหมไม่เชื่อ เราเป็นไงกูจะถือเพราะเดลต้าสอนมาแล้วว่า มึงอย่าขายถูกไหมสุดท้ายเป็นไง ซวยนะครับนั้น จริงๆ ทุกอย่างอ่ะพอเรากลับมาดูย้อนหลังอ่ะ สิ่งที่ทำให้เราไม่เห็นมันอ่ะเพราะเราอ่ะ bias อย่างวันนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันบอกว่าตอนนี้อยู่สูงหรืออยู่ต่ำ ถูกหรือแพงตลาดหุ้นไทยวันนี้เลย ถูกเพราะเพราะอะไรครับ ทุกคนใช่ทุกคนขายหมดแม่งถูกแน่นอนนะครับฝรั่งไม่ยังไม่ซื้อตอนนี้เริ่มมาซื้อแล้วนะ ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่ม รอบนี้ อาร์ เอส ไอ ยังไม่พีคเลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่ากูไม่ใช่ดอย ขนาดติดดอยขนาดนี้นะยัง ไม่ใช่ดอยเพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวมันต้องมีอะไร มันต้องมีพีค ไม่มีรอบไหนไหมมันไม่มีพีคมีไหม รอบนี้ยังไม่พีคเลย นะครับ แปลว่าช่วงที่พอร์ตผมโตมาจากตอนปีสองพันยี่สิบเนี่ย มันยังมีโอกาสอีกคุณภาพปะ นะครับ หลายๆจุดเนี่ยมันจะ มันจะบอกให้เราเห็นนะนะครับว่ามันคืออะไรตอนนี้ ตลาดแถวๆนี้มันเพิ่งขึ้นมาจากช่วง อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ ต่ำสุดเลยนะ รอบนี้ประหลาดมากก็คืออะไรมันลงมาตรงนี้ แล้วสุดมันยังไม่ทำนิวไฮนะแล้วมันก็ลงมาที่เดิม มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนตลาดถอยมารับ คนที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ถอยมาทับนะ <laughs> นะครับอันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับเวลาเห็นเห็นอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคตลาดหุ้นโดยรวมมันยังไม่ ยังไม่แพงยังไม่แพง นะครับ จุดต่ำสุดมีลักษณะยังไงก็ลักษณะแบบเนี้ยจุดต่ำสุดลักษณะแบบนี้นะ ถ้า perfect เลยนะ ก็คือ อาร์ เอส ไอ ลงสามสิบ นะครับแต่ว่ามันต้องมี peak ก่อนไง จุดต่ำสุดสูงสุดต่ำสุดสูงสุด ตลาดหุ้นเป็นอย่างนั้นเสมอถ้าไม่มีจุดต่ำสุดไม่มีจุดสูงสุดไม่มีจุดต่ำสุดไม่มีรอบต่อไป นะครับดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแต่ก่อนก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยจุดสูงสุดจุดต่ำสุดนะครับ อเมริกาตอนนี้อยู่ไหนรู้ไหม อยากดูตลาดไหน อ่ะดาวโจนส์ดาวโจนส์ดาวโจนส์เป็นไง โอ้ย ดี เจ ไอ เป็นไง โหสุดๆอะ แต่อเมริกา nature อะมันไม่เหมือนตลาดเราตรงไหน ผมว่ามันดูยากกว่าเพราะอะไร มันดูยากกว่าเพราะรอบมันอะคุณดูรอบมันดิ แต่ถามว่ามีจุด peak เปล่ามี แต่วันนี้จุด peak อะผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะในในเชิงของไอตัวเทคนิคเนาะ เพราะรอบใหม่มันไม่สามารถทำ new high แล้วอะ เนี่ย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 แต่ถามว่าตลาดยังไปต่อไหมมันก็ไปต่อได้ นะครับแต่จุดที่ต้องระวังคืออะไร คือ เนี่ยอย่างยกตัวอย่างเนาะผมชอบเล่นอะไรที่มันอยู่ข้างล่างไม่ชอบอะไรที่มันอยู่สูงไง นะครับพอมันอยู่สูงเนี่ย เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ มันยากเหมือนกันนะถ้าคุณขับรถไปคุณไม่รู้คุณอยู่ไหน ผมอยากจะรู้ว่าผมผมขับแล้วผมอยู่ตรงนี้ ถูกไหม และความเสี่ยงผมคืออะไร นะครับ อ่า
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ